อ๋อ เออ ตอนนี้ผู้สื่อข่าวทิปเคเบิลทีวีก็มาทำข่าวตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงแล้ว บ่ายก็มาตอนนี้ก็ ประธานพัฒนาฝ่ายฟุตบอลของจังหวัดกำแพงเพชรสจกมลสิมเมืองก็มา นั่งชมด้วย ขอบคุณทาง สนามอบจ.กำแพงเพชรนะครับ ที่อนุเคราะห์ใช้สนาม โดยนายกสุนทร อารัตนากร ช่วงครึ่งหลัง ช่วงที่สองต่อจากช่วงพักครึ่งเบรกครับสี ดำกำแพงเพชรยูไนเต็ดยังนำอยู่นะครับสี่ต่อศูนย์นะครับสาสุขสีเขียวครับคู่ต่อไปไปโรดโฮมโปร พบกับคลองน้ำไหล สัปดาห์หน้าเริ่มวันศุกร์นะครับ เปิดมาไม่เข้าครับตรงนี้ชอนเพชรเพลี เสกสรรสิริพงษ์ ขวามา สมชายสุภมยาพงศ์ พิทูลเจอวินัยการจมูลเบียดบังไปพิทูลศรีบุตรกระชากไว้โห เลี้ยงบอลหลุดเท้าออกเส้นหลังไปครับ วินัยกัญญมูลเปิดยาวมาให้ภูเบศ ภูเบศยังได้บอลอยู่ยกมาสมชายไม่ทันก็เอ้า ปลัดสุวิทย์สันตติวงศ์ชัยไปที่สมชายตักออกซ้าย สุริยาเลิกนำผลสุริยาตักเข้าในมา บอลลีกหน่วยงานเขาจะเริ่มเมื่อไหร่บอลลีกหน่วยงานเดือนไหน เมษา
เติมเดี๋ยวคุย
อ๋อก็ยังไม่ประชุมวันนี้
จบแล้ว
สุรชัยวันเชื้อหรือปลัดจิเบอร์สิบสี่ อ๋อ ปลัดสวิตไม่ทันครับลูกนี้ สว่างฝองคำเปิดมาพิทูลศรีบุตร สมรเข้ามาเอาลูกนี้บอลหลุดไปถึงใครก่อนนะ วินัยถึงบอลก่อนครับสกัดเกียร์ออกมาได้ทันครับลูกนี้ เป็นบอลทุ่มของ ของฝั่งกำแพงเพชรยูไนเต็ดครับ โอ้วันนี้ มาเข้มข้น ทุ่มมาให้สมชาย แต่คืนมา โอ้โหสุรชัยโมงมาติดสมชายเอาบอลลงมาสมรพลิกได้ ปีชาปีชาซ้ายมาให้กับสว่างฟองคำ แต่ออกซ้ายมา รังสรรค์โทรมา
มันขึ้นตรงนี้แล้ว
ฮัลโหลว่าไงครับ อ่า ไม่มีรู้สึกไม่มีไม่เห็นเลยเนี่ย อ่า
ดูดิ
ไม่ อ๋อให้มาเอาข้าวใช่ไหม
เด็กจะบอลมันมีเลยไม่เห็นมีมี
โอเค
เออมีมีมี
โอเคโอเคโอเค อ่าไอ้หนูบอลบอยมาเอาข้าวกล่องได้นะครับอยู่ที่โต๊ะกรรมการน่ะอ่าบอลบอย ข้าว
เริ่มมา
เออ ข้าวอยู่ที่โต๊ะกรรมการมานานแล้วมาเอาบอลกันได้เลยให้มาเอาข้าว เออบางทีต้องเดินมาดูบางทีก็ดูบอลกันเพลิน เลยลืมเรียกกันไป ขออภัยในความไม่สะดวก ไผ่ไทยธานี จ่ายมาแถวสองให้สมชายสุภาพยาพงศ์ ซัดไกลโอ้โหข้ามคายครับตรงนี้ เออ บอลอาวุโสกำแพงเพชรนี่สี่ห้าปีมาต้อง ยกให้สจกมลสิมเมืองที่ทำให้รายการบอลโสคึกคักมา อ๋อตอนนี้หลายรายการนะต้องมีบอลอาวุโสครับ ในกำแพงเพชรเนี่ยโอ้โห เกือบ หลายๆรายการนะพวกเทศบาลบอลคัพต่างๆครับ ถ้าไม่มีอาวุโสตอนนี้ ไม่มีรสชาติแล้ว ประชาชนดูกันมาหลายรายการนะ แต่มุมของทางฝั่งทีมกำแพงเพชรยูไนเต็ด สมชายสุภาพยาพงศ์ ปาดโอ้โหลูกนี้ สกัดเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ สมเจตบัวบาน สมชายเหมาจ่ายครับลูกนิ่ง ของทางฝั่งทีมกำแพงเพชรยูไนเต็ด สมชายสุภพยาพงศ์โอ้ เปิดมา บอลหลุดไปถึงปรีชาบุญพึ่งทันไหมตรงนี้หรือว่าเอาทุ่ม ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองสมภพตารัชนีชี้ให้ทั้งฝั่ง กำแพงเพชรยูไนเต็ดเปิดมา บอลหลุดมาถึง ฝั่งนี้ครับภูเบศชัยพิทักษ์ ภูเบศให้สม สมศักดิ์เรืองคำปาภูเบศเบิ้ลมา ณัฐพงศ์วิมานสาร เอาสมโพธิทรัพย์เจริญพันธ์เจอกับสว่างฟองคำจิ้มออกซ้ายไปทันก่อน ให้สมชายสมชายเปิดริมเส้นมาให้ไผ่ไทยธานี ไผ่อีกแล้ว สัตว์ไปสอบประตูแล้วไผ่ ล็อกเข้าซ้ายยิงซ้ายมาโอ้ย เช็ดเสาไปนิดเดียวเหมือนกัน สจเคยดูจอคอมใหญ่ๆมั้งอย่างบอลรายการที่ผมถ่ายคลิปนี่ดูจอคอมใหญ่ๆมันเหมือนกันนะ <laughs> บอลเริ่มที่ ตาขวาฮะโอ้โห เอาโดนตัดครับสุริยาเรื่องนำผล สุริยาแทงลงไปเลยเจอโอ้โหสุริชัยยิงโอ้โห แบบไม่น่าเชื่อครับ เหลือ เหลือคนเดียวแล้วประตูตัวต่อตัวแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร ระดับโลกก็มีพลาด <laughs> เออบักโจยังยิงข้ามคานได้จุดโทษ <laughs> สมชายสุภาพยาพงศ์ ออกขวามาพิทูลเบิ้ลมาสุริยาขอแก้ตัว แม่บังดีครับคนนี้วินัยกัญจมูล ภูเบศ เข้ากลางให้สมรศรีสังโอ้โห ชันไหมแม่ไม่ผ่านอัธสิทธิ์เพียรวงศ์ เกียรทิ้งออกมาได้ทันครับ บอลทุ่มของ สาธารณสุขกำแพงเพชรครับ ภูเบศชัยพิทักษ์ คุณหมอจากท่าขุนราม หมอศรีสังปล่อยเข้ากลางไป ให้โชนเพชรเพลีจากประตูมาเป็นผู้เล่นครับจะอ้นตะวัดลองยิงไกล ไม่ตรงกรอบครับ บอลบอยมาเอาข้าวไป
ที่สามร้อย
มาเอาข้าวยัง
กำลัง
อ๋อ
มีมีสอง
โอ้โห ขอบคุณครับ
มา
วันขาดไปร้อยวันนี้เจ็ดวันนี้แถมให้เลย ขอบคุณ ไม่ง่ายแล้ว ผมจะเอาผมให้ลุงผมผ่อนโทรศัพท์ให้ผมต้องให้เขา เดือนละพันสอง พันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ผ่อนช่วงนี้มาไง เออผมเอาไว้ไลฟ์สดบางงานอะไรเงี้ย เออผ่อนมา ผ่อนเดือนละพันให้ลุงออกตังค์ไปก่อนไง แล้วก็ผ่อนเขา
ยี่ห้อ
ซัมซุงเครื่องละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอาไว้ไลฟ์สดอะไรมันเครื่องมันแรงอะไรหน่อยมันไม่ค่อยเครื่องเก่ามันเขาให้มาน้องๆให้มาจอแตกมั่งอะไรมั่ง <laughs> โอ้
สวัสดีครับ คุยไปยะ
รายได้ต่ำแต่รสนิยมสูงสจ <laughs> หงหง เปิดมาโอ้โห ทันไหมสุริยาเลิกน้ำผล โอ้ดูนี่ ครับแล้วผู้ตัดสินอนุศักดิ์สินประเสริฐปารุวิโมเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังคู่นี้ผลปรากฏว่า ทีมกำแพงเพชรยูไนเต็ดเก็บสามคะแนนไปได้ครับเอาชนะทีมสาธารณสุขกำแพงเพชรกำแพงเพชรไปได้สี่ประตูต่อศูนย์จากหมายเลขห้าสิบไพรไทยธานีสองประตูครับ และก็จากหมายเลขแปดพิทูลศิริบุตรหนึ่งประตูและ หมายเลขสิบแปดปีชาบุญพึ่งอีกหนึ่งประตู ก็ได้สามคะแนนไปครับ ก็เล่นกันสนุกดีครับ แม้ว่า จะแพ้ก็เป็นเรื่องของเกมการแข่งขันกีฬา เราได้มาทำกิจกรรมร่วมกันสจกมลก็ขอบคุณทุกทีม ที่มาส่งทีมมาร่วมการแข่งขันก็เหลืออีกสัปดาห์นะครับวันศุกร์หน้าคู่ต่อไป ไพโรจน์โฮมโปรพบกับทีม คอน้ำไหลครับ